วันนี้มายื่นหนังสือร้องเรียนต่อท่านประธานรัฐสภา เกี่ยวกับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายมั่นคงที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสนามบิน สุวรรณภูมิครับ ทั้งคุกคามและก็ จะเรียกได้ว่าเป็นการเหยียด ซึ่งก็ เกรงว่าเรื่องนี้จะลุกลามอาจจะกระทบ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กับประเทศที่เรามีสัมพันธ์ กันเป็นอย่างดีเป็นอย่างมากครับ ก็คือ ทุกๆครั้งที่จะมี นักศึกษา ไทยนะครับที่ เรียนที่ประเทศสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน กลับมาประเทศไทย ทั้งในช่วงปิดเทอม หรือกลับมายาวหรือว่าพักร้อน จะถูกเจ้าหน้าที่ความมั่นคง ที่สนามบินสุวรรณภูมิจริงๆแล้วตั้งแต่สนามบินดอนเมือง เรื่องนี้เกิดมามากกว่า 20 ปีและการปฏิบัติที่ ไม่เหมาะสมทั้งคุกคาม นักเรียนหลายๆคนถูกกักตัว เป็นระยะเวลาถึง 2-3 ชั่วโมง ตรวจค้นซึ่งแอบอ้างว่าตรวจค้น ทางด้านศุลกากร ทั้งๆที่ว่านักเรียนไม่มีอะไรที่ว่า จะหลีกเลี่ยงภาษีทางศุลกากรมีแต่เสื้อผ้าและก็ หนังสือกับของฝากพวก ขนมจากอิหร่านอะไรอย่างนี้แต่ทำการตรวจค้น พลิกกระเป๋าลื้อกระเป๋าตรวจซิปกระเป๋าแม้แต่ ขยำกางเกงขยำเสื้อผ้าเนี่ย ฝุ่นสักเม็ดเดียวทำให้รอดและจะใช้เวลาการตรวจค้นที่ นานนั้นพูดคุยสอบถาม ในลักษณะที่ไม่เหมาะสมเป็นการดูหมิ่น ประเทศต้นทางที่เด็กนักเรียนกลับมานะครับลักษณะที่ว่าทางอิหร่านฝากอะไรมาบ้าง ทำไมกลับมา อยู่อิหร่านแล้วทำไมไม่อยู่เลยกลับมาเมืองไทยทำไมอีกรับจ็อบอะไรมาหรือเปล่า และถามไปเจอว่ามีอิหร่านเนี่ยฝากอะไรมาบ้าง ซึ่งจากคำถามเข้าใจได้ว่าลักษณะของอาวุธของอะไร ก็ผมก็ไม่ทราบว่า ทางเจ้าหน้าที่ยังคิดว่าขีปนาวุธเขาฝากกันในกระเป๋าเดินทางได้ก็ผมก็ไม่ทราบ ซึ่งเกิดเป็นเวลานานเป็นอย่างมาก ผมโดยส่วนตัวก็ร้องเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ ทางด้านฝ่ายความมั่นคงซึ่งเราก็มีความ สัมพันธ์ ดีเป็นอย่างมาก กับเจ้าหน้าที่ทางด้านความมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับระดับผอ.องค์กรความ มั่นคงบางหน่วยในประเทศไทยนี่เคยคุยกันโดยตรง เคยไปมาหาสู่กันหลายๆคนระดับผอ.และพยายามชี้แจงช่วยดูแลหน่อยครับเพราะอันนี้ทางอิหร่านเขาก็ทราบ เด็กนักเรียนกลับมาก็เข้ามาร้องเรียนที่สถานทูตว่าได้รับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมทุกครั้งที่ผมประสานซึ่งไม่ได้เกิดครั้งเดียว ที่ใช้คำว่าทุกครั้งเนี่ยก็สอบถามไปยังผู้ใหญ่ที่มีความสัมพันธ์ดีที่ว่า ผม รับงานช่วยเหลือประเทศไทย นะครับตั้งแต่ระดับกองทัพภาค แม่ทัพเรือทุกคนรู้จักผมเป็นอย่างดีสามารถถามการันตียืนยันจากแม่ทัพทุกคน รัตนฉายาแม่ทัพปานเทพและท่านพลเอกอุดมชัยธรรมโสรัตน์จนถึงแม่ทัพคนปัจจุบันคนเดียวปัจจุบันยังไม่เจอคนก่อนหน้านี้ซึ่งดำรงตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาก็รู้จักกับผมเป็นอย่างดี และกับการช่วยเหลือประเทศไทยด้านความมั่นคงนั้น คิดว่าสื่อก็คงจะทราบกันดีแม้แต่งานครั้งล่าสุดที่เราทำร่วมกับ ท่านประธานรัฐสภามีท่านอาลีเป็นมีท่านมุก เราก็สามารถ กับความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ใน ประเทศในตะวันออกกลางเราสามารถปล่อยตัวประกันได้อีกหลายสิ่งหลายอย่างแต่การปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมอันนี้ พอถึงเวลาที่เราต้องร้องเรียนให้ ท่านประธานรัฐสภาช่วยดูแลให้คณะกรรมการที่เกี่ยวกับเรื่องสิทธิของมนุษยชนเรื่องความเป็นธรรมเรื่องทางด้านกฎหมายเนี่ยสามารถทำได้ไหม ที่ทุกครั้งที่เด็กนักเรียนกลับมาจะถูก รังแกในลักษณะนี้ก็เลยตัดสินว่าต้องมาร้องเรียน ท่านประธานรัฐสภาสักครั้งหนึ่งเพื่อจะหยุด นะครับไอ้พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ที่จะนำไปสู่ ความบาดหมางและอาจจะนำไปสู่การกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับอิหร่านอีกนิดนึงคือว่าทุกครั้งที่ผมถามไปผู้ใหญ่จะตอบว่าพวก เจ้าหน้าที่เหล่านี้อาจจะรับจ็อบมาอาจจะรับงานพิเศษซึ่งไม่ได้เป็นคำสั่งของหน่วยงานของไทย ซึ่งอันนี้ก็เราก็พอรู้ว่ามี บางประเทศครับที่เป็น ศัตรูกับประเทศอิหร่านก็ได้ใช้เจ้าหน้าที่ไทยในการที่ทำหน้าที่แทนพวกเขาก็นี่คือสาเหตุที่ได้มาร้องเรียนผ่านท่านประธาน วันนอในวันนี้ครับ
ท่านที่มาร้องเรียนกับท่านประธานสภาในวันนี้นะครับ ท่านชื่อว่าซายิดสุไลมานฮุไซนี ซึ่งท่านเป็นผู้นำชีอะห์ ของประเทศไทย และท่านเคยเป็นนายกสมาคมนักเรียนเก่า ไทยที่เรียนอยู่ที่ประเทศอิหร่านนะครับ สำหรับท่านผู้นี้นะครับ การที่ท่านมาร้องเรียนกับท่านประธานนี้ท่านประธานได้มอบหมายให้ผมกับคุณมุก รับหนังสือร้องเรียนแล้วก็หลังจากนี้ก็จะขึ้นไปพบท่านประธาน คือท่านประธานให้เกียรติมากเพราะว่าเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือประเทศชาติ อย่างกรณีที่ว่า23คนไทยที่ถูกฮามาสจับ ท่านผู้นี้เป็นตัวหลักสำคัญที่ประสานกับอิหร่าน แล้วก็ส่งผมกับคุณมุบิน ในนามท่านประธานสภานะครับจนกระทั่งที่ทางฮามาสได้ปล่อยคนไทย23คน ซึ่งการกระทำของเราของท่านผู้นี้เราไม่ได้หวังที่ได้รับผลตอบแทน แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐ บางหน่วยที่มีพฤติกรรมอย่างที่ท่านไซยิดสุไลมานได้กล่าวมาที่นี้ เขาไม่รู้ว่านักศึกษาไทยที่อิหร่านนั้น เขาได้สร้างประโยชน์อะไรให้ประเทศไทย คุณไซยิดสุไลมานนี่นะครับเคยช่วยเหลือปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มา แม่ทัพภาคสี่สมัยก่อนรู้จักท่านดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านได้มายื่นขอความเป็นธรรมในครั้งนี้เพราะท่านไม่อาจที่จะทนต่อไปได้เพราะการคุกคามในลักษณะอย่างนี้ เป็นการคุกคามเหมือนกับว่าที่ว่ามันจะรับจ็อบมาจากฝ่ายใดหรือเปล่านะครับ ซึ่งในนี้ผมคิดว่าท่านประธานควรจะแทงเรื่องให้ประธานการยุติธรรมประธานการกฎหมายและยุติธรรมสิทธิมนุษยชน ดำเนินการเรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจง เพื่อที่จะให้หาข้อสรุปว่าต่อไปอย่าได้ปฏิบัติอย่างนี้กับนักเรียนไทยที่เรียนที่อิหร่านอีกต่อไปนะครับซึ่งโอกาสนี้ผมก็อยากให้คุณมุกในฐานะเลขาได้พูดเสริมไปอีกท่านหนึ่งครับ
ในกรณีนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น นะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงอย่างที่ว่านี่ ก็เป็นสิ่งที่ น่า เสียดายนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่อง มหาเรื่อง นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ ทำไมจะต้องมาค้นอย่างที่ ดังที่ ท่านไซได้พูดเมื่อกี้ เพราะจะบอกว่าหวาดระแวง ประเทศอิหร่านในเรื่องอะไร ในเมื่อไม่เคยมีปรากฏ ว่าประเทศอิหร่านนี่เคยสนับสนุน จะว่าผู้ก่อการร้ายหรือผู้ไม่หวังดีในประเทศไทยไม่เคยมี ใน ประวัติศาสตร์ ซึ่งก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าหวาดระแวงว่านักศึกษาเหล่านั้น จะกลับมาด้วยนำอะไรที่เป็น อะไรเป็นโทษหรือเป็นพิษหรือเป็นภัยนะครับ เพราะฉะนั้น มันมีทางเดียวคือเป็นลักษณะที่การแกล้ง แต่การแกล้งอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เด็กเดือดร้อนเลยนะ เพราะถ้าเข้าสู่กรรมาธิการ ยุติธรรม กรรมาธิการต้องเรียกมาสอบถาม ถ้าปรากฏว่าเป็นจริง เจ้าหน้าที่ ที่จะทำอย่างนี้ก็จำเป็นจะต้องรับผิดชอบ และ ถ้าความเป็นธรรมยังคงมีอยู่เจ้าหน้าที่ดำเนินการด้วยความเป็นธรรม ไม่ช่วยเหลือลูกน้องที่จะทำอย่างนี้ลูกน้องเหล่านี้เนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะถูกไล่ออกปลดออก หรือ อาจจะ ถูก ระงับในการปฏิบัติหน้าที่ เพราะสิ่งเหล่านี้ มันเป็นโทษอย่างมหันต์อย่างที่ว่าไม่ใช่ทำลายความรู้สึกให้เกิดความแตกแยก ระหว่างคนไทยด้วยกัน และเป็นการทำลายความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศอิหร่านเพราะสิ่งเหล่านี้เขารู้นี่ ว่าเราไปทำอย่างนี้ทำไมทำยังไม่มีเหตุผล มันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าไม่มีอะไรดีเลย มีแต่สร้างความเสียหาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ ที่มีสามัญสำนึก ไม่ควรทำอย่างนี้ ถ้าจะรับจ็อบอย่างที่ว่ามันไม่คุ้ม เอา ภาพความเสียหายของประเทศมาแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ถ้าผมเป็นผู้บังคับบัญชาคุณอย่างนี้ผมไล่ออกครับครับขอบคุณครับ